สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับกำไรใจดีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงถ้าหนูขายพี่จะซื้อป่ะสำหรับรถที่กำไรนำมาเสิร์ฟให้ทุกท่านชมวันนี้นะคะ คือรถสมรรถนะการใช้งานระดับผู้บริหารกันเลยสำหรับ Lexus ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับรถที่กำลังนำมาเสิร์ฟให้ทุกท่านชมวันนี้นะคะ คือ Lexus GS250 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง V6 ความจุอยู่ที่ 2,500 cc กำลังแรงม้าสูงสุดเนี่ยแรงถึง 209 แรงม้ากันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูสภาพตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟ Daylight Running Light นะคะ เรียกว่าอยู่ในสภาพที่สวยพร้อมใช้งานเลยส่องสว่างได้ปกติทำงานได้สมบูรณ์ 100% นะคะ โครเมียมด้านหน้าอยู่ในสภาพที่ผ่านริ้วรอยการใช้งานค่อนข้างน้อยมากต้องบอกก่อนค่ะว่าตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2013 ผ่านการใช้งานเพียงแค่ 1 มือเท่านั้นเองค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังเป็นรถออกศูนย์ Lexus Bangkok อีกด้วย สภาพภายนอกนะคะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ สามารถใช้งานได้สมบูรณ์ 100% นะคะ เหลือเพียงแค่ขัดสีเคลือบแก้วนิดๆหน่อยๆ ก็สวยพร้อมใช้ค่ะ เดี๋ยวกำไรจะพาไปดูในส่วนของภายในกันต่อเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแท้ตรงรุ่นสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งคู่หน้าและคู่หลังค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับแผ่น Metal Sheet นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด มีโหมดในการขับขี่ถึง 4 โหมดด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็น Eco นะคะ Normal Sport และ Sport X Plus ค่ะ เรียกว่าขับขี่ได้สนุกแล้วก็ขับขี่ได้นิ่งมาก ๆ เลยนะคะ เพิ่มความหรูหราดูดีด้วยสีน้ำตาลที่ตัดกับคอนโซลลายไม้ เรียกว่าเข้ากันทั้งภายในภายนอกเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เหมือนเดิมเลยอยากให้ทุกคนโฟกัสที่รถของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวรถรถผิดกฎหมายหากคุณตรวจพบและยินดีคืนเงินเต็มจำนวนที่คุณซื้อไป แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณอีก 200,000 บาทอีกด้วย และเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นฝ้าภายในตัวรถนะคะ ไม่มีการหลุดลุ่ยไม่มีการล่วงค่ะ เพราะว่ารถคันนี้ผ่านการใช้งานผ่านการครอบครองมาเพียงแค่1มือเท่านั้น อยู่ในสภาพที่สวยประวัติศูนย์ครบ มีการ service ตามอายุการใช้งานตลอด ใครได้ไปเนี่ยรับรองว่าคุ้มค่ามากๆเลย เดี๋ยวมาดูในสภาพของด้านหลังกันค่ะสำหรับตอนนี้นะคะกำไรก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาดูในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันค่ะ ว่าอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์หรือเปล่าต้องบอกเลยนะคะ ว่าตัวสักหลาดด้านหลังเนี่ยไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยนะ มองเนี่ยจับดูไม่มีริ้วรอยการปรุขึ้นมาเลยแล้วนอกจากนี้นะคะ อุปกรณ์การช่วยเหลืออยู่ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือการช่วยเหลือนะคะ ตัวอะไหล่ตัวเครื่องช่างต่างๆ ของตัวเดิมเนี่ยอยู่ครบหมดเลย สภาพที่สวยพร้อมใช้สติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะคะ ตัวยางซีลเดิมไม่มีการแกะขยับฝาท้ายแต่อย่างใดค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยผ่านอุบัติเหตุหนักมาเลย เรียกว่าใครที่กำลังมองหา Lexus ไว้ใช้งานคันนี้คุ้มค่าตอบโจทย์เรียบหรูดูดีมากๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องตัวรถกันค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถกันค่ะ ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานกันหรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับห้องเครื่องตัวนี้นะคะ ยังมีสติกเกอร์เดิมจากโรงงานติดอยู่นะคะ ทั้ง 2 ตำแหน่งเลย แล้วก็ห้องเครื่องนะคะ ไม่เคยมีการแกะขยับ ไม่เคยมีการเกิดอุบัติเหตุหนักค่ะสำหรับตัวเครื่อง Lexus GS250 คันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่อง V6 ความจุอยู่ที่ 2,500 ซีซีนะคะกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 209 แรงม้า แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังให้ความขับขี่ที่นิ่มสบายสำหรับรถคันนี้เนี่ยผ่านการใช้งานมาแล้วอยู่ที่ 150,000 กว่าโลค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ รถคันนี้เนี่ยเรายังแถม warranty เครื่องเกียร์ส่วนควบ ECU 32 รายการตามบริษัท warranty รับประกันให้กับคุณลูกค้าที่สนใจจับจองรถคันนี้อีกด้วยค่ะ และสำหรับราคาที่กำไรจะนำเสนอสำหรับรถ Lexus GS250 คันนี้ที่อยากจะให้ทุกคนได้จับจองและเป็นเจ้าของกำไรขอสงวนขายในราคาอยู่ที่ 1,090,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 1 ล้านบาทอยู่ที่เครดิตของคุณลูกค้านะคะ จัดไฟแนนซ์สูงสุดได้ถึง 60 งวดอีกด้วยที่สำคัญทาง 300 Garagelife เนี่ยเรายังมีบริการที่คัดสรรดอกเบี้ยพิเศษให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจรถคันนี้เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ Line @300 Garagelife หรือว่าเบอร์ติดต่อ 0852504444 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ออกรถที่เราเนี่ยเรายังแถมสปาห้องเครื่องขัดสีเคลือบแก้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวเต็มระบบ และยังมี warranty เครื่องเกียร์ส่วนควบ ECU 32 รายการให้กับคุณอีกด้วยค่ะ เรียกว่าคุ้มค่าจุใจสุดๆ ไปเลยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจ Lexus นะคะ หรือว่าเป็นสาวกหรือมีคนรู้จักที่กำลังมองหา Lexus คุณภาพไว้ใช้งาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ออกไปให้กับคนที่กำลังหารถดีมีคุณภาพได้พบเจอรถคันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ